จากประเด็นเดือดร้อนแรงของกิจกรรมตรุษจีนแจกตัวละครใหม่ระดับ SSR นั่นก็คือฟุบุกิร่างที่ 2 ซึ่งก็มีสายฟรีหลายๆท่านบ่นกันเข้ามาเยอะเลยว่ากิจกรรมนี้แม่งแจกเหมือนไม่ได้แจก เพราะว่าภารกิจหรือ quest ต่างๆ แม่งทำยากเสียเหลือเกิน เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ผมเองก็จะมาบอกวิธีการเก็บเลเวลของเจ้าตัวกิจกรรมตรุษจีนตัวนี้กันว่า หากเราอยากจะได้เจ้าตัวฟุบุกิระดับ SSR ตัวนี้ โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวเลยเนี่ยต้องทำยังไงกันบ้างแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูก็อย่าลืมที่จะช่วยกันกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest เซิร์ฟเวอร์ไทยก็ถือว่าเป็นประเด็นร้อนของการเริ่มปีใหม่เลยนั่นก็คือกิจกรรมตรุษจีนที่มีคนบ่นมานักต่อนักว่ากิจกรรมนี้เนี่ยมันทำยากซะเหลือเกิน และไอของรางวัลฟุบุกิร่างที่ 2 หรือฟุบุกิระดับปลุกตื่นเนี่ยมันก็ได้ยากแสนยากเช่นเดียวกัน อารมณ์ก็เหมือนกับว่าแฟนเพจประกาศซะใหญ่โตว่าแจกตัวนี้ฟรีแจกตัวนี้ฟรีแต่สุดท้ายยังไงยังไงก็ต้องเติมตังค์อยู่ดี แต่จากเท่าที่ผมไปลองเล่นมาแล้วมองตามหลักความเป็นจริงเนี่ยกิจกรรมนี้ไม่จำเป็นจะต้องเติมเงินเลยนะสำหรับผู้เล่นท่านใดที่เป็นสายฟรีแล้วอยากจะได้ตัวละครฟุบุกิร่างที่ 2 ตัวนี้ไปครอบครอง วิธีการทำหรือการเก็บเลเวลเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายอยู่พอสมควรเลยแต่บาง quest บางภารกิจอาจจะยากไปบ้างเล็กน้อยถึงปานกลาง อันนี้ก็คงจะขึ้นอยู่กับฝีมือของเพื่อนๆทุกๆท่านเลยว่าเพื่อนๆเนี่ยมีความสามารถในการทำภารกิจเหล่านี้ได้มากได้น้อยแค่ไหน ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มประเด็นกันตั้งแต่อย่างแรกเลยนะครับสำหรับระยะเวลาของกิจกรรมนี้เนี่ยมันจะจัดอยู่ตั้งแต่วันที่ 25 มกราคมจนถึงวันที่ 12 เดือนกุมภาพันธ์ถ้าหากเพื่อนๆท่านใดที่เล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆ หรือเพิ่งเปิดไม่กี่วันเนี่ยกิจกรรมตัวนี้อาจจะยังขึ้นไม่ทัน เพราะจากที่ผมไปลองทดสอบหรือลองดูมาเนี่ยรู้สึกว่าตัวเกมมันจะต้องทำการ login หรือทำการเปิดใช้งานก่อนสักประมาณ 7 วันถึง 14 วัน รายละเอียดของ patch ใหม่หรือรายละเอียดของกิจกรรมใหม่ๆเนี่ยจึงจะผุดเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์นั้นๆ รวมไปถึงการเก็บเลเวลของเพื่อนๆทุกๆคนด้วยว่าต้องมีเลเวล 35 ขึ้นไปก่อน หรือประมาณ 40 ขึ้นไปก่อน จึงจะมีกิจกรรมนี้ เอาเป็นว่าในส่วนนี้ใครที่เล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆเนี่ยก็ต้องทำใจไว้ก่อนเลยว่าคุณเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์ได้ตัวละครฟุบุกิร่างที่ 2 ตัวนี้น้อยกว่าคนอื่นเป็นอย่างมาก แต่ถ้าใครมีตัวละครที่เล่นอยู่ตั้งแต่เซิร์ฟเวอร์1จนถึง 400 กว่าๆขึ้นไปเนี่ยก็ไม่ต้องไปห่วงเลย ถ้าเกิดกิจกรรมตัวนี้มันมาในวันที่ 25 เหมือนกันแบบทั่วเซิร์ฟเนี่ยก็มีสิทธิ์ได้เจ้าตัวละครตัวนี้ไปครอบครองอย่างแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูของรางวัลจากภารกิจแรกกันก่อนไหมซึ่งภารกิจอันนี้เนี่ยมีคนบ่นมาเยอะมากว่าทำโคตรยากนะฮะนั่นก็คือการตีบอสฟุบุกิร่างที่ 2 และอีกหนึ่งตัวในเซิร์ฟเวอร์ไทยนั่นก็คือจักรพรรดิเด็กร่างที่ 2สำหรับภารกิจอันนี้เนี่ยมันเพิ่งปิดไปประมาณเมื่อวานมั้งถ้าผมจะไม่ผิดแต่ถ้าใครที่ได้เล่นมาก่อนหน้านี้ก็น่าจะรู้กันดีว่าภารกิจอันนี้แม่งยากมาก
Okay.
ซึ่งเลเวลจากการเล่นภารกิจอันนี้เนี่ยรู้สึกว่าบางคนน่าจะได้แค่1เลเวลถึง2เลเวลนะแต่โดยส่วนตัวผมมองว่าการที่ได้1หรือ2เลเวลเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีแล้วนะฮะถ้าหากเพื่อนๆตีฟุบุกิไปได้2เลเวลแล้วไปตีจักรพรรดิเด็กร่าง2ได้อีก2เลเวลเนี่ยมันก็จะกลายเป็น4เลเวลซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ได้4เลเวลมาเหมือนกันนะสำหรับภารกิจแรกๆต่อมาก็จะเป็นภารกิจของการตีกลองหรือการกดเพลงสำหรับภารกิจในตัวนี้เนี่ยยังมีของรางวัลให้เราได้เล่นได้อยู่นะใคร ที่ยังไม่ได้ไปเล่นหรือยังไม่ได้ตีกองเนี่ยแนะนำให้ลองมากดเล่นดูแล้วก็ลองมาฝึกเล่นดูสำหรับเทคนิคในการกดเพลงเนี่ยผมจะขอแนะนำว่าให้เรานั้นใส่หูฟังดีๆเปิดเพลงดังๆแล้วก็จับจังหวะตัวเพลงให้ได้ดีๆแล้วก็ช็อตไหนเวลาเราเล่นแล้วมันเป็นตัวกลมๆมันเนี่ยเรียงต่อกันเนี่ยแบบเป็นแถวๆเห็นไหมเนี่ยมันจะเรียงต่อกันแบบนี้ใช่ไหมรวมไปถึงยาวๆแบบนี้เนี่ยเวลาเรากดปุ่มเนี่ยเราก็กดกองคลิกค้างไปได้เลยนะครับแล้วก็ทำการลากจากคลิก2ลากมาคลิก3นะครับผมจากกอง3ลากไปคลิก4แบบนี้ได้เลยโดยที่เราไม่ต้องไปกดกอง2ยกขึ้นกดกอง3ยกขึ้นไม่ต้องนะเรากดนิ้วแช่ไปเลยครับแล้วก็ทำการลากนิ้วเอาแบบนั้นจะง่ายกว่าใครที่ยังไม่เคยลองเนี่ยแนะนำให้ไปลองดูนะฮะสำหรับการกดนิ้วค้างแล้วก็ทำการลากไปเลยแต่ต้องให้ตรงจังหวะกับไอ้ลูกกลมๆด้วยนะถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงจังหวะเนี่ยบางทีมันอาจจะมีการพลาดหรืออาจจะมีการ
Okay.
miss ก็เป็นได้ถ้าจะให้ดีเลยเนี่ยแนะนำให้เล่นตามที่ภารกิจมันกำหนดอย่างเช่นอันแรกเนี่ยเพียงแค่ว่าเล่นโหมดง่าย1ครั้งเราเองก็จะได้รับเลเวลไปแล้ว1อันยิ่งถ้าเราทำคะแนนได้
Okay.
5,000 คะแนนก็ได้ไป2เลเวลบวกกับเศษ5มันที่มันมีอยู่เนี่ยก็รวมๆก็เป็น3เวลต่อมาก็เล่นโหมดทั่วไป1ครั้งก็ได้อีก1เวลทำคะแนนให้ได้ 10,000 โอ้ยอันนี้ง่ายมากก็ได้อีก1เลเวลมีเศษด้วยก็รวมๆก็เป็น3เลเวลส่วนโหมดยากนี่จะได้ของรางวัลเยอะหน่อยนั่นก็คือเล่น1ครั้งได้ไปเลย2เวลได้คะแนน 15,000 โอ้ยอันนี้โคตรง่ายนะครับสำหรับคะแนน 15,000 แนะนำให้กดได้ perfect รัวๆคะแนนมันจะขึ้นง่ายมากสำหรับโหมดยากก็จะได้ไปอีก2เลเวลส่วนได้คะแนน 18,000 ก็ได้อีก2เลเวลรวมๆเลเวลทั้งหมดที่เราจะได้จากภารกิจนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ12เลเวลแล้วนะคุณผู้ชมรวมจากภารกิจการตีบอสฟุบุกิแล้วก็จักรพรรดิเด็กล่าง2อีก4เวลเนี่ยก็จะได้อยู่ทั้งหมด16เลเวลต่อมานั่นก็คือปีศาจบุกรุกสำหรับภารกิจอันนี้คือง่ายมากเพียงแค่ว่าเพื่อนๆเนี่ยมีเพชรดองไว้สักนิดหน่อยก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีเพราะว่าภารกิจอันนี้เนี่ยของรางวัลเนี่ยมันแจกเลเวลเยอะโคตรๆและไอ้ประทัดตัวนี้เนี่ยเราสามารถใช้เพชรซื้อได้รวมไปถึงมีภารกิจให้เราได้ทำเพื่อที่จะได้ประทัดตัวนี้มาครอบครองไว้อีกด้วยนะแบบฟรีๆโดยที่ไม่ต้องเสียเพชรส่วนการทำประทัดลูกใหญ่เนี่ยเราเองก็แค่ต้องไปหาเศษเชือกหรือไปหาเชือกมานะครับเพื่อที่จะทำเป็นประทัดอันใหญ่ซึ่งไอ้เชือกตรงนี้เนี่ยเราเองก็สามารถหาได้จากภารกิจตัวนี้เช่นเดียวกันแบบฟรีๆเลยทั้งหมดเนี่ยเราจะได้มาอยู่5เส้นนะครับเราก็เอามารวมเป็นระเบิดลูกใหญ่5ลูกรวมไปถึงเราสามารถใช้เพชรซื้อได้1เส้นเนี่ยจะอยู่ที่30เพชรหากเราซื้อสูงสุดเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดมันน่าจะซื้อได้5เส้นเพชรที่เราต้องเสียเนี่ยจะอยู่แค่150เพชรต่อวันเท่านั้นเองเมื่อเราได้มาแล้วเนี่ยเราก็ทำการผสานให้มันกลายเป็นระเบิดลูกใหญ่ซะแล้วก็ทำการปาใส่ตะขาบไปได้เลยซึ่งตอนนี้ผมเองก็ได้แต้มมาอยู่ที่
Okay.
100,000 แต้มแล้วแบบง่ายๆนะแล้วก็เลเวลเนี่ยคือกดรับกันแบบรัวๆรวมไปถึงของรางวัลอย่างอื่นก็มีให้เราได้รับเช่นเดียวกันหากเราอยากได้เลเวลตรงนี้เนี่ยแบบครบๆเลยเนี่ยเราต้องทำ damage ระเบิดอยู่ที่ 160,000 damage นะส่วนไอ้ประทัดลูกเล็กๆถ้าเราอยากจะหาฟรีเพื่อนๆก็ต้องออกมาตี monster หน้าเมืองนะครับที่มันจะมีชื่อสีเขียวสีม่วงแล้วก็สีทองอันนั้นน่ะจะเป็นการเก็บประทัดเล็กได้ง่ายที่สุดแนะนำให้ตีแต่ตัวสีทองเท่านั้นและวันหนึ่งเนี่ยเราตีได้3ครั้งสูงสุดจะอยู่ที่6ครั้งโดยการใช้เพชร
Okay.
reset ในการตีซึ่งถ้าเราตีตัวสีทองเนี่ยเราจะได้ประทัดลูกเล็กจะอยู่ที่สักประมาณ35ลูกเราตีได้สูงสุด6ครั้งก็เอา35ไปคูณ6ประทัดจะมีอยู่ทั้งหมด 210 ลูก และไอการ reset รอบในการโจมตีเพื่อเอาประทัดเนี่ยมันจะมีตั้งแต่ 1 รอบ 50 เพชร รอบ 2 100 เพชร รอบ 3 150 เพชร โดยรวมที่เราจะเสียเนี่ยก็คือ 300 เพชรต่อวัน ซึ่งก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างน้อยมากๆ เพราะเวลาเราเข้ามาเล่นในเกมเนี่ยมันจะมีภารกิจให้เราได้ดูโฆษณา ในส่วนนั้นเนี่ยเราเองจะได้เพชรอยู่ทั้งหมด 150 เม็ด แล้วก็ภารกิจใน quest house ต่างๆเนี่ยเราเองก็ยังจะได้เพชรฟรีอีกทั้งหมด 50 ต่อมามันก็จะมีกล่องจดหมายแบบเนี้ยลานประลองก็มีแจกอีกประมาณ 200 100หนึ่งก็ทั่วไปอะแจกเต็มๆก็โอ้โหเกือบ1,000นะต่อวัน เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้เลเวลเยอะๆเนี่ยก็ต้องยอมเสียเพชรสักนิดนึง แต่พยายามอย่าไปเสียเยอะมากนะครับแนะนำให้เสียเท่าที่จำเป็น ซึ่งของผมเนี่ยก็เสียตกวันหนึ่งประมาณ
Okay.
500-600 เม็ดเองนะสำหรับเพชร ซึ่งประทัดตัวเล็กอันนี้เนี่ยผมเองก็ไม่ค่อยได้ซื้อเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็จะตีฟรีเอา ก็ถ้าใครสามารถทำคะแนนจนถึงจุดสูงสุดได้เนี่ยเลเวลจากภารกิจนี้ก็จะอยู่ที่ 18 เลเวลเลยนะคุณผู้ชม เอาไปรวมจากของเก่าที่เรามีอยู่ 16 เลเวลก็จะกลายเป็น 34 เลเวลแล้ว เท่านั้นยังไม่พอตอนนี้ตัวเกมมันอัปเดตภารกิจมาใหม่อีกอันนึง นั่นก็คือการชมพลุในเมือง ซึ่งของรางวัลจากการชมพลุในเมืองเนี่ยเราเองจะได้เลเวลทั้งหมดอยู่ที่ 16 เลเวล เอา 16 ไปบวก 34 เมื่อกี้ ก็จะได้เลเวลอยู่ที่ 50 เลเวลแล้วนะ ซึ่งนับโดยรวมทั้งหมดเราเองก็จะได้รับฟุบุกิไปแล้ว เพราะว่าฟุบุกิตัวนี้เราต้องเก็บเลเวลถึง 45 เท่านั้น แต่อันนี้เราทำภารกิจมาทั้งหมด 4 อัน เราเองได้ไปเลย 50 เลเวล ซึ่งจะได้เศษในการอัพดาวเหลืองของเขามาด้วยทั้งหมด 10 เศษ และยังไม่หมดเพียงเท่านั้น เพราะว่าไอ้ภารกิจอันสุดท้ายตัวนี้เนี่ยที่มันกำลังจะเปิดในวันที่ 1 เดือนที่2เนี่ยก็จะมีแต้มเลเวลตรงนี้ให้เราได้เก็บอีกเหมือนกัน รูปร่างภารกิจของเขาก็จะเป็นการแปะรูปหรือการระบายสีรูปนะครับ หากเราทำการรวบรวมรูปภาพครบ 1 รูป เราเองก็จะได้รับเลเวลไปเลยทั้งหมด 2 เลเวล หากปลดล็อกรูปที่ 2 ก็ได้อีก 2 เลเวล รวมกับไอเศษ 5 ตัวนี้ที่มันมีตั้งแต่อันที่1เนี่ยก็จะได้อยู่ทั้งหมด 5 เลเวลสำหรับการปลดล็อกรูปทั้ง 2 ภาพ ต่อมารูปที่ 3 ปลดล็อกปุ๊บได้ไปเลยอีก 2 เลเวล ปลดล็อกรูปที่ 4 ก็ได้อีก 2 เลเวล รวมเศษก็เป็น 5 เลเวล และกล่องรางวัลใหญ่สุดท้ายได้อีก 30 เหรียญก็คือ 3 เลเวล โดยรวมทั้งหมดจากการปลดล็อกรูปภาพตัวนี้เนี่ยเราเองจะได้เลเวลอยู่ที่ 13 เลเวล เอาไปบวกกับ 50 เมื่อกี้ก็จะมีเลเวลอยู่ทั้งหมด 63 เลเวลแล้วนะ นี่ขนาดเป็นสายฟรีนะฮะ เลเวลก็เกือบตัน 70 แล้วนะคุณผู้ชม เอาเป็นว่าใครที่เคยบ่นไปก่อนหน้านี้ตอนที่กิจกรรมมันมาใหม่ๆเนี่ยแนะนำให้รอภารกิจมันเปิดให้ครบก่อน แล้วค่อยมาด่ามันที่หลังว่าภารกิจมันเก็บยาก เพราะจากที่ผมไปดูมาในเซิร์ฟเวอร์จีนต่างๆเนี่ยคือมันง่ายมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือสายเติมสามารถได้ฟุกิร่างที่ 2 กันทุกคน เพียงแต่ว่าสายเติมเขาจะได้เร็วหน่อยเพราะว่าเขามีทุนทรัพย์ ส่วนเราไม่มีเงินไม่มีทุนทรัพย์ก็ต้องรอกันต่อไป อดใจรอกันสักนิดนึงยังไงก็ได้แน่นอนสำหรับฟุบุกิร่างที่ 2 ตัวนี้ แต่ถ้าเกิดบาง
Okay.
quest บางภารกิจเราทำไม่ครบแต้มที่มันกำหนดเนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจไปเพราะว่าโดยรวมเท่าที่ผมนับมาคร่าวๆเนี่ยเราจะได้เลเวลอยู่ทั้งหมด 63 เลเวล ซึ่งถ้าหากเราพลาด quest หรือพลาดเลเวลไปบางอันบางจุดเนี่ยก็น่าจะได้เลเวลเต็มๆอยู่สักประมาณ 45 46 47 อันนี้เป็นการคำนวณแบบคร่าวๆสำหรับบางคนที่อาจจะแบบไม่ได้เล่นตีกองเก่งได้เลเวลจากการตีกองตรงนี้น้อยหรืออาจจะได้จากการตีบอสตะขาบตัวเนี้ยน้อยแต้มบางทีอาจจะไม่ถึง110,000 120,000หรือภารกิจอื่นๆที่ได้เลเวลน้อยเนี่ยก็ลองเอาไปคำนวณดูแต่โดยรวมของผมเนี่ยถ้าคุณตั้งใจทำ quest จริงๆเนี่ยยังไงก็ถึงสรุปข้อมูลในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ในเรื่องของภารกิจต่างๆที่เราจะได้รับฟุบุกิร่างที่2มาแบบฟรีๆไม่ต้องไปน้อยใจไม่ต้องไปเร่งรีบยังไงก็ได้อย่างแน่นอนผมเองก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งละกันส่วนพรุ่งนี้สักประมาณ7โมงหรือ8โมงเช้าเดี๋ยวเรามาเจอกันจักรพรรดิเด็กร่างที่2ตัวละครตัวนี้ผมจัดคูปองหนักๆแน่นๆอย่างแน่นอนนั่นก็คือ340คูปองและ skill อันที่4ตัวนี้อัพเป็นเลเวล2อย่างแน่นอนภายในคลิปเดียวจบส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะฮะนั่นก็คือคำสั่งลับของตรุษจีนตอนนี้ผมเก็บมาได้อยู่ทั้งหมด 29/30 แล้วใครที่อยากได้คำสั่งลับเหล่านี้แนะนำให้ดูใต้คลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้แล้วก็จะพิมพ์แต่ละข้อความลงไปเป็นทีละช่องทีละช่องทีละช่องเพื่อให้เพื่อนๆนั้นได้ทำการ Copy ไปใส่ต่อในตัวเกมและถ้าหากใครที่มีคำสั่งลับอันที่ 21 โปรดแชร์มาให้ผมได้รับทราบกันด้วยเพื่อที่ผมนั้นจะได้ไปทำรูปรวบรวมมาทั้งหมดแล้วก็เอาไปลงในโพสต์ชุมชนของ YouTube เพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้รับรูปร่างของเจ้าตัวฟุบุกิร่างที่ 2 กันไปแบบฟรีๆอีก1อันส่วนใครที่เล่นเซิร์ฟเวอร์จีนก็รอหน่อยนะตอนนี้กำลังรวบรวมอยู่ผมเองได้แค่ 20 คำสั่งเท่านั้นเองต้องบอกเลยว่าของเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยหาคำสั่งลับยากมากเพราะว่าเซิร์ฟจีนเนี่ยมันไม่มีแฟนเพจเอาไว้คอยบอกคำสั่งลับต่างๆเหมือนของเซิร์ฟเวอร์ไทยของเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยทีมงานเขายังใจดีนะมีการบอกใบ้แต่ละวันแต่ละวันว่า quest ลับหรือคำสั่งลับเหล่านี้เนี่ยมันมีตัวอะไรบ้างแต่ของเซิร์ฟเวอร์จีนคือหากันเอาเองฮะเอาเป็นว่าข้อมูลที่ผมพูดมาทั้งหมดก็น่าจะเข้าใจกันดีแล้วนะครับว่าภารกิจของเจ้าตัวฟุบุกิตัวนี้เนี่ยถ้าเรารอจนภารกิจมันครบหรือค่อยๆเล่นไปจนภารกิจมันครบเนี่ยยังไงก็ได้อย่างแน่นอนแล้วก็ไม่ต้องไปเร่งรีบส่วนพรุ่งนี้ใครที่จะทำจักรพรรดิเด็กเป็นร่าง2ก็ขอให้โชคดีในการเปิดกาชาก็แล้วกันเอาเป็นว่าใครที่อยากจะมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมหรืออยากจะสอบถามเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยและก็ก่อนจะปิดคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมที่จะช่วยกันกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด
Okay.
Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน